คุณต้องเลิกสิ่งนี้ให้ได้ ถ้าคุณอยากให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้น ถ้าคุณอยากจะอยู่กับคนคนนี้ตลอดไป ถ้าคุณมั่นใจว่าคือคนคนนี้ คุณต้องเลิกดราม่าทั้งปวงค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณดราม่ากับชีวิต เท่ากับคุณร้องขอให้มันเป็นแบบนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณดราม่ากับชีวิต เท่ากับคุณร้องขอนั้นให้เป็นแบบนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณร้องขอความรัก ความรักไม่ใช่การร้องขอ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณประชดประชัน เท่ากับคุณเรียกร้องสิ่งนั้นเข้ามา เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโพสต์เฟซดราม่ากับชีวิต ก็เท่ากับ มันบ่งบอกสะท้อนในตัวคุณว่าคุณเป็นคนแบบนั้น ยกเลิกสิ่งนี้ทั้งปวงออกจากชีวิตคุณให้หมด เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจิตตก เท่ากับคุณลดค่า คุณค่า มูลค่าในชีวิตของคุณเอง กลับมาฝึกพัฒนาจิตใจตัวเอง กลับมาเปลี่ยนที่พลังงานของตัวเอง กลับมาโฟกัสที่ขึ้นพลังงานของตัวเอง ยกตัวเองให้ขึ้นก็ได้ ให้ขึ้นให้ได้ ปรับที่พลังงานใจ ปรับที่พลังงานความสุข ความสุขมันจะดึงทุกสิ่งทุกอย่าง เปลี่ยนที่อิริยาบถของคุณ เปลี่ยนที่สภาวะกายของคุณ รอยยิ้ม เปลี่ยนที่สภาวะจิตใจของคุณ ฝึกไปในทิศทางที่ดี อย่าเสพอะไรที่มันดราม่า ไม่งั้นชีวิตคุณจะดราม่าอยู่วันยังค่ำ เลิกสิ่งนี้ให้หมดแล้วความรักของคุณมันจะดีขึ้น เป็นกำลังใจให้ทุกความสัมพันธ์ค่ะกดน้ำฝนสอนเรื่องความรัก